สวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวกล่องหมุนนาฬิกาออโตเมติกนะครับ ด้านล่างเนี่ยสามารถโชว์ได้นะครับ ใส่โชว์ได้หกเรือน แล้วก็หมุนได้สี่เรือนนะครับ ส่วนปลอกมันเนี่ยปรับได้ด้วย สมมุติถ้าในการเรือนเล็กเนี่ยเราก็ขยับให้นั้นเองครับ ส่วนพวกนี้ก็ปรับระดับได้นะครับเนี่ยจะเอาหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงครับได้หมด เสียบปลั๊กนะครับ ใช้ถ่าน แต่ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กก็สามารถใช้ถ่านได้ครับ สลับกันได้ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กก็ไม่กินไฟเยอะ โอเค เดี๋ยวเปิดปิดนะครับ เป็นลายไม้ก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้ข้างในเป็นสีดำเป็นหนังดำข้างนอกก็เป็นลายไม้สวยครับ เป็นไม้แบบเงาครับ คุณภาพโอเคครับ ราคาไม่แพงมากครับ ราคาอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นบาทครับลดแล้วอยู่ประมาณเก้าพันครับ ราคาณปีสองพันสิบหกนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างครับ สวยนะครับ อ่าครับ แล้วก็มีกุญแจล็อกด้วยครับ ดีวันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ตัวจริงสวยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ มาใส่อย่างนี้ครับ ก็เหมาะสำหรับนาฬิกาออโตเมติกนะครับ หรือว่า kinetic ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีกล่องเนี่ย เวลานั้นมันจะมีปัญหาได้ครับ พวกนาฬิกาออโตเมติก หรือว่าถ้าอยากได้แบบโชว์หมุนทีละสองเรือนก็มีนะ อันนี้ผมเอาตัวชุดใหญ่มาให้ดู อ่าครับ หมุนละ นี่ครับ สวยงามครับสำหรับนักสะสมนาฬิกาหรือคนที่มีนาฬิกาหลายเรือนแล้วไม่อยากให้นาฬิกามีปัญหาอะไร โอเคครับ จากเว็บไซต์ วอชทูวี ดอท เน็ต นะครับ สนใจก็สั่งได้ครับ กรุงเทพมี Messenger ส่งด่วนครับ ได้ของต่างจังหวัดก็ส่งไปรษณีย์ก็ได้ครับ สีจริงสวยนะครับ ขอบคุณครับผม